สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายงานข่าวสารและกิจกรรม ภายในศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการสำหรับวันนี้ดิฉันขอนำเสนอ ข่าวสารและกิจกรรม ประจำสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดิฉันนางสาวสายลุงละกิจเจ้าหน้าที่ธุรการ เรามารับชมข่าวสารและกิจกรรมกันเลยค่ะ กิจกรรมแรก กิจกรรมวันปิยมหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายธานินทร์ พุ่มอรุณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน มอบหมายให้ นักพัฒนาการเด็กเล็ก พร้อมด้วยครูพี่เลี้ยง เจ้าหน้าที่ และเด็กปฐมวัย ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ จัดกิจกรรมวันปิยมหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ผู้ทรงสร้างความเจริญแก่ประเทศไทยนานับประการ ณ ศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมสุดท้าย การจัดสภาพบรรยากาศในชั้นเรียน ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมา ศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ดำเนินการปรับปรุงห้องนันทนาการ จัดสภาพบรรยากาศ จัดมุมในห้องเรียน ให้เอื้ออำนวยต่อการเรียนการสอน ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ สร้างความสนใจ ใฝ่รู้ ใฝ่ศึกษา เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินแก่เด็กปฐมวัย ตลอดจนช่วยเสริมสร้างความมีระเบียบวินัย ให้แก่เด็ก และทั้งหมดคือข้อมูลข่าวสาร ประจำสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ปกครองสามารถติดตามรับชมข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ เพจ เฟซบุ๊ก ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยจังหวัดสมุทรปราการ ช่อง YouTube Channel ไลน์กลุ่มห้องเรียน หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ สอง แปด สาม เจ็ด สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไป สวัสดีค่ะ